เรื่องเนี้ยจะให้ชื่อเรื่องว่าเครื่องกรองอากาศ เป็นเรื่องของ first jobber ของญี่ปุ่นคนหนึ่งด้วยความที่ยุคเนี้ย PM 2.5 เรารู้กันเรื่อง PM 2.5 มันเยอะมาก
Yeah.
เงินเดือนโบนัสเขาเอาไปซื้อเครื่องกรองอากาศแบบที่ดูด PM 2.5 แล้วปล่อยเป็นไอออนประจุลบอะอย่างดีเขาไปซื้อเครื่องกรองอากาศมา นึกภาพห้องเช่าราคาไม่แพงของญี่ปุ่นที่เตียงจะห่างกับหน้าต่างประมาณแบบ3
อ่า แคบแคบ
ก้าวอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
นะที่นอนเขาเป็นอย่างนี้เตียงพื้นที่ตรงกลางเอาแค่เครื่องกรองอากาศตั้งไว้แล้วก็จะเป็นหน้าต่างใช่ไหมคือผู้ชายคนนี้เขาเล่าเลยว่าเขาเป็นคนที่เจอผีบ่อยมากแต่เจอในที่เนี้ยไม่ได้เจอแบบเป็นตัวเป็นตนนะคือเขาจะโดนผีอำเดือนละครั้งเลยและเนี่ยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาตื่นขึ้นมาเพราะว่าเขาโดนผีอำคือพอตื่นมาประมาณตี
อืม
3ตี 4ความคิดแรกคืออีกแล้วเหรอวะ
อ่า
มันไม่ใช่ความกลัวเพราะว่าเหมือนเขาชินที่ผ่านมาก็ผีอำแบบนี้แหละแต่คราวนี้มันมีสิ่งที่แตกต่างกันไปก็คือเขาอะเอียงคอได้เริ่มออกแรงที่คอได้เขาหันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดวันพีซสีขาวยาวเลยผมยาวสีดำหน้ามองไม่เห็นเพราะเหมือนผมมันปิดมาแต่เห็นแขนสองข้างอยู่กำลังเดินจากทางหน้าต่างผีคลาสสิกเลย
ครัช
classic uniform เลย กำลังเดินจากหน้าต่างมาหาเขาที่เตียงครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกกลัวการโดนผีอำมากเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นตัวนี่คือแค่รู้สึกโดนจับโดนขังโดนขึงแต่ไม่ได้เจอตัวครั้งนี้เจอตัวในระหว่างที่เขากำลังแบบเชี่ยนั่นคืออะไรวะเขาก็พยายามที่จะหาทางดิ้นเพื่อให้หลุดพยายามจะหลับตาเพื่อที่ว่าไม่เห็นก็คงดีอ่ะคือเป็นผีอำครั้งแรกที่เขาบอกเขาหลับตาไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะคือตาแม่งเหมือนโดนตึงไว้อย่างเงี้ยเขาได้แต่มองผีคนนั้นอะเดินเข้ามาช้าๆช้าๆช้าๆแล้ววิธีเขาใจเต้นแรงมากๆเลยผีอะมาเดินมาถึงเครื่องดูดฝุ่นใช่ปะไอ้เครื่องกรอง
อ่า
อืม
อากาศผีแม่งฟุบเข้าไปในเครื่องกรองอากาศ
ถูกดูดเหรอ
เอ้า
แล้วเขาก็อึ้งเว้ยแล้ววิธีที่เขาอึ้งอะเขาหายจากโดนผีอำ
อืม
เชี่ย
แล้วเขาก็กำลังยืนงงว่าผีไปไหนแต่เขาบอกเขามั่นใจมากเพราะเขาจ้องตลอดผีแม่งโดนดูดเข้าไปในร่องกันฝุ่น
อืม
สัส
เข้าไปในเครื่องกรองอากาศ
ไอ้เหี้ย
แล้วเขาบอกว่าในเมื่อเขาซื้อรุ่นแพงมาอย่างที่เขาบอกเครื่องกรองอากาศจะกรอง PM 2.5 ด้านล่างแล้วปล่อยไอออนลบข้าง
เออ
อา
บนใช่ปะ
อา
เออ
เขาตื่นเขายกเครื่องกรองอากาศไปไว้นอกหน้าต่างแล้วปล่อยให้แบบไอออนแม่ง
อืม
ให้มันออก
ปล่อยออกนอกห้องอะ <laughs> แล้วเขาก็ปิดหน้าต่างไว้แล้วเขาก็มานอนต่อ แล้วเขาก็ไม่เคยเจอโดนผีอำอีกเลย
อะไรวะ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยโดนผีอำอีกเลย
แล้วเหี้ยหลังจากนั้นกลายเป็น